ไปดูควายน้อยครับ 11 วันวันนี้นะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง YouTube เลือดบ้านนอกครับ อากาศค่อนข้างจะร้อนครับวันนี้ เจ้าแองโกล่าครับ เริ่มเขียวมาครับ ใส่ปุ๋ยลงไป ร้อนสุดๆครับ ที่อื่นเขาฝนตกกัน เชียงรายนี่ ร้อนครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่วันสองวัน ไม่มีฝนสักเม็ดครับ มีนกกระยางคอยเลี้ยงอยู่ครับ วันนี้เป็นวันแรกครับ ที่ปล่อยเขาเดินด้วยกัน เดี๋ยวต้องไปกันให้ลงมาครับ แล้วก็เป็นวันที่ออกมานานที่สุดครับ ออกมาแต่เช้าครับ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงครับ ยังไม่กลับเลย หลบเข้าร่มก่อนครับ ร้อนมาก เดี๋ยวจะพาไปอาบน้ำแล้วครับ ฝึกให้เขาออกมากับพรรคพวกได้ครับ ให้พรรคพวกนี่ชินกับควายตัวน้อยๆ อีกหน่อยก็จะปล่อยให้เดินมากันเองครับ เพราะว่าควายนี่จะมีระเบียบ มีระเบียบวินัยเยอะกว่าครับ เยอะกว่าวัว พวกปักพวกอะไรก็ยังมีให้ลงเล่นได้ครับ ก็พอทน เป็นเกราะกำบังครับ ใส่เกราะกันแมลง มาเร็ว นี่เป็นการปีนขึ้นดอยครับ ครั้งแรก ก็ถือว่าแข็งแรงครับ เอาน้ำรด น้ำราดหลังไปแล้ว เดี๋ยวจะพาไปอาบน้ำนะครับ อากาศมันค่อนข้างจะร้อน ออกมาเล็มหญ้านานมากครับวันนี้ ฝึกให้ควายตัวน้อยได้คลุกขี้โคลนนะครับ ให้ลงปัก ตอนแรกๆก็ทำไม่เป็นนะ ต้องให้แม่เขาสอนครับ พอแม่เขาทำเท่านั้นแหละ <laughs> เขาก็ทำเป็นเลยครับ ดูแป๊บเดียว เสียดายไม่ได้เอากล้องไปด้วยครับ ไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปด้วย เดี๋ยวกลับไปที่คอกก็จะให้ฟางครับ ฟางแห้ง ไปแล้วครับ นี่ครับ แข็งแรงครับ เดี๋ยวต้องเอาตัวใหญ่ลงไปด้วยครับ ไปโน่นแล้วครับ โน่น มาชมวิวครับ มาละ นี่ฮะ ข้างบนนี้ลมเย็นดีครับ เย็นสบาย วันนี้เหมือนมีหมอกควันไฟนิดๆหน่อยๆครับ ไม่ค่อยเยอะเพราะว่ามันมีลมครับ ไปครับ เดี๋ยวตามควายลงน้ำไม่ทันครับ อากาศดีมากครับบนนี้ ไป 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 ไปเร็ว ไปกันไหม ไป ไปอาบน้ำเร็ว ไป ไปลงน้ำไหมเร็ว ไม่รู้ว่าจะลงได้ไหมครับ <laughs> ไปเร็ว ไปเร็ว ไป ทางมันค่อนข้างจะติดหล่มนิดหน่อยครับ เวลาลง ไปลงน้ำเร็ว ไม่ยอมลงครับ จะรอพรรคพวกครับ ลมแรงครับวันนี้ ไปเร็ว ฮ้อน ไปเร็ว แดดร้อนมากครับ แต่ไม่ยอมลงน้ำกัน ไปเลยเร็ว ไปแล้วก็ขึ้นมาใหม่เร็ว ไป ไปกันไปเร็ว ไป ไป โอ้ <laughs> ไป อื้อหือ พาไปแช่น้ำหมดเลย ลีลาเยอะครับวันนี้ แทนที่จะพากันลงน้ำครับ <laughs> เดินจะรอบคันบ่อแล้วครับ <laughs> ลีลาเยอะเหลือเกิน ดูว่าจะลงไหม จะมีใครลงไหม <laughs> ดูครับ ดู ไม่ยอมลงครับ ดู จะมีใครลงก่อนไหมครับ ไม่มีเลยครับ โอ้โห <laughs> เดี๋ยวต้องต้อนอีกทีครับ <laughs> แหม่ เอาซะเหนื่อยเลยครับ <laughs> ไปแล้ว ไปกับพรรคพวก ไปกับพรรคพวกได้แล้ว <laughs> ว่ายน้ำครับนั่น จริงๆ ว่ายได้ตั้งแต่วันแรกๆ ครับ แต่ไม่อยากปล่อยไปเพราะว่าฝูงยังไม่ยอมรับครับตอนนั้น ตอนนี้นี่ชินละ ต้องคอยดูแบบใกล้ชิดหน่อยครับ เพราะว่ามันจะมีตัวผู้ครับ ที่มันเหมือนจะไม่ชอบควายตัวน้อยครับ เดี๋ยวต้องดู แน่ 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 เดี๋ยวโดนครับ เดี๋ยวโดน เดี๋ยวมันจะเอาเขากดครับ น่ะ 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 แต่ตอนนี้แม่ถุงทองนี่ ดูแลลูกได้แล้วครับ ปกป้องลูกจากตัวผู้ตัวอื่นได้แล้ว อันนี้น้ำลึกครับนั่น แม่พยายามพาไปน้ำตื้นๆ อยู่ ลึกมากครับตรงกลาง ลอยคอครับ <laughs> ไปละ เขาพาลูกไปที่ตื้นๆ ครับ นี่ฮะ ควายน้อยก็อยู่ตรงนู้นแล้วครับ ไล่จากฝั่งนู้นครับ <laughs> ลงฝั่งนี้แล้วก็เข้าไปฝั่งนู้นอีก ทำไม่ได้ครับ ตัวแม่นี่สงสัยอยากจะเข้าในคอกครับ มีอะไรหรือเปล่า ขึ้นน้ำฝั่งนู้นครับ เดี๋ยวไปเปิดคอกก่อน โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาพี่ๆ น้องๆ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ